สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ครูยุ้ยนะคะจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ในหัวข้อของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ <coughs> เรามาดูกันว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ก็คือพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนะคะ การเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยสามารถปฏิบัติตนในเรื่องอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การดำเนินชีวิตตามวิถีประชาธิปไตย กฎระเบียบของโรงเรียนกำหนดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยได้ปฏิบัติตาม ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย แสดงว่าสังคมแรกของนักเรียนเนี่ยก็คือสังคมของครอบครัว นะก็จะเป็นอีกสังคมหนึ่ง พอแล้วนักเรียนเข้าย่างกายเข้ามาสู่ในโรงเรียนก็เป็นอีกสังคมหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนถูกไหมคะเพื่อจะให้คนในโรงเรียนหรือนักเรียนหรือทุกคนอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะ กฎตัวอย่างเช่นแยกขยะและทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะ ปิดน้ำหลังเลิกใช้ทุกครั้งนะคะช่วยกันดูแลและทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน เราเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างกฎระเบียบของโรงเรียนได้นะคะนักเรียน เพราะกฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ยมีทั้งที่เป็นส่วนกลาง และขณะเดียวกันก็มีกฎระเบียบบางส่วนที่อนุญาตให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดขึ้น เช่นกฎระเบียบภายในห้องเรียนนะคะ ในห้องเรียนเราจะมีหัวหน้าชั้น มีครูประจำชั้นถูกไหมคะ เราก็ต้องมาตกลงคุยกันในการอยู่ร่วมกันนะคะ ก็อาจจะมีการตั้งกฎขึ้นมาภายในห้องของเราโดย ใช้หลักประชาธิปไตยว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกฎที่ตั้งขึ้นโดยพวกเราเป็นคนร่วมมือร่วมใจกันตั้งกฎนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในระเบียบวินัยคืออยู่ในกฎนะคะที่ตัวเองกำหนดขึ้นมาเพื่ออะไรคะเพื่อให้ห้องเรียนเราเนี่ยเป็นระเบียบนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในโรงเรียนก็เช่นเดียวกันก็เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเช่นกันค่ะ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมประชาธิปไตยนะคะ การสร้างกฎระเบียบในห้องเรียนและโรงเรียนนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในห้องเรียนและโรงเรียน คำนึงถึงประโยชน์ของโรงเรียน และนักเรียนส่วนใหญ่เป็นหลัก นี่อันนี้คือการสร้างกฎระเบียบนะคะ ในห้องเรียนและโรงเรียนเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นคน ออกกฎระเบียบนะคะ แต่เราเนี่ย เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น เราถึงเรียกว่าประชาธิปไตย และเมื่อแสดงความคิดเห็นแล้ว เราต้องเปิดใจเนี่ยรับฟังความคิดเห็นของสมาชิก ถ้าสมาชิกออกความคิดเห็นแล้วมันทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียน เกิดประโยชน์ต่อห้องเรียน เราก็ต้องนำเอาความคิดนี้ มาตัดสินนะคะ ว่าควรที่จะนำมาใช้หรือไม่ควรที่จะนำมาใช้นะคะ เราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของโรงเรียนนะคะ และก็ตัวนักเรียนเนี่ยเป็นสำคัญ การสร้างกฎระเบียบในห้องเรียนนะและในโรงเรียนเนี่ย ต้องเคารพข้อตกลง ของคนส่วนใหญ่ เช่นคนส่วนใหญ่เนี่ยออกความคิดเห็น แบบนี้เราก็ควรที่จะ ให้ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เนี่ย มีประเด็นสำคัญ แต่เราต้องมาพิจารณาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าประเด็นส่วนใหญ่เนี่ยบอกในทางที่ผิดแล้วเราเอามาใช้เนี่ยก็ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ต้องเป็น ข้อตกลงที่ถูกต้องตามแนวทางด้วยนะ ไม่ผิดศีลธรรมจรรยา ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆอย่างเต็มความสามารถ เราเนี่ยจะต้อง ร่วมมือร่วมใจกันร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น มี การทำความสะอาดในห้องเรียนนะคะ และเรามีตารางเวร กลุ่มเวรก็ต้องควรที่จะร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยกันทำเวรให้ทำไม ให้บรรลุผลให้ห้องเรียนเนี่ยสะอาด นะในทุกๆเวรและทุกๆวัน มีการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างเป็นระบบ เช่น การทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยอาจจะมีการแบ่งหน้าที่กันว่า เธอทำเช็ดถูกระดาน เช็ดกระดาน ฉันทำการจัดโต๊ะ ฉันกวาด ฉันถู ก็แบ่งหน้าที่กันนะคะให้เป็นระบบนะคะ ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาและยอมรับเสียงข้างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการดำเนินการแบบอาจจะมีปัญหาบ้าง หรืออาจจะไม่มีบ้าง แต่ในกรณีที่มีปัญหาภายในห้องเรียนหรือภายในโรงเรียนขึ้นมาเนี่ย เราจะต้อง มีเหตุและผลนะคะเราต้องคำนึงถึงเหตุและผลเป็นหลัก เหตุ เกิดจากอะไรและผลเป็นเช่นไร และเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนช่วยคิดนะแล้วเสียงส่วนมากไปในแนวทางนั้น เราก็ควรที่จะยอมรับเสียงข้างมากนะคะนักเรียน การดำเนินชีวิตตามวิถีประชาธิปไตยนะคะและการมีส่วนร่วมในการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยเนี่ยช่วยให้สังคมเนี่ยน่าอยู่ขึ้นมาได้ เพราะทุกคนเนี่ย สามารถมีส่วนช่วยแสดงความคิดเห็นและช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ เรามาดูนะคะ ไอสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยเนี่ยก็ดูมันต้องเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามวิถีประชาธิปไตย กับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมประชาธิปไตย เรามาดูการดำเนินชีวิตตาม วิถีประชาธิปไตยเนี่ย เช่นกฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ 1. แยกขยะและทิ้งขยะลงในถังขยะ 2. ปิดน้ำหลังเลิกใช้ทุกครั้ง 3. ช่วยกันดูแลและทำความสะอาด ห้องเรียนและโรงเรียน ส่วนการสร้าง ระเบียบในห้องเรียนและโรงเรียนเนี่ย นะคะ 1. เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น 2. รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในห้องเรียนและโรงเรียน 3. คำนึง ถึงประโยชน์ของโรงเรียนและนักเรียนส่วนใหญ่เป็นหลักนะคะ 4. ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ เต็มความสามารถ 5. ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาและยอมรับเสียงข้างมาก 6. เคารพข้อตกลงของคนส่วนใหญ่ 7. มีการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างเป็นระบบ ก็ ครูก็ได้สรุปนะคะการดำเนินชีวิตตามวิถีประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมประชาธิปไตยเนี่ย ก็ครูขอให้นักเรียนเนี่ย ทำการสรุปนะคะในหน่วยที่3พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยเนี่ย ลงไปในสมุดนะคะแล้วถ่ายรูปนะคะการสรุปเนี่ย ส่งมาให้ครูว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้หน่วยที่3เนี่ยพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยเนี่ยด้วยกัน2เรื่อง แล้วก็สรุปมาเป็นข้อๆนะคะ ครูก็จบการนำเสนอนะคะในหน่วยที่3พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ